พาคุณผู้ชมไปติดตามอุทาหรณ์ค่ะ เรื่องนี้เอาไว้เตือนสำหรับคนที่หัวร้อนนะคะ เวลาที่ใช้รถใช้ถนนหากมีปัญหากัน เพียงแค่เล็กๆน้อยๆอยากจะให้พูดคุยกัน ไม่อย่างนั้นอาจจะเสียทั้งเงินแล้วก็เวลาเหมือนกรณีนี้ค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายหนึ่งในเมือง ไป๋ซี เขตปกครองตนเองกว่างซีจ้วงของจีนนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นรถสีแดงในภาพคันนี้
อืม
จอดอยู่บริเวณทางเข้าออกของตลาดแห่งหนึ่งสักพักเนี่ยภาพที่เราเห็นต่อมาคือจะเป็นรถบรรทุกคันใหญ่ขับมาจอดรถคันนี้เพราะว่าไม่สามารถเลี้ยวเข้าซอยได้คนขับก็ลงมาตามหาเอ๊ะเจ้าของรถอยู่ตรงไหนแต่พอมารู้มาถึงบางอ้อว่าอ้าวเจ้าของรถอยู่ในรถก็เลยปรี่เข้าไปพูดคุยค่ะแต่ไม่รู้ว่าคุยกันท่าไหนเหตุการณ์นี้ก็เลยกลายเป็นบานปลายปะทะคารมกันขึ้นมาสักพักหนึ่งค่ะเหมือนคนขับรถยนต์จะยอมถอยรถให้ภาพนี้
อืม โอ้โฮ อืม
แต่ถอยได้แค่เล็กน้อย เนี่ยกลายเป็นภาพนี้ค่ะคนขับรถบรรทุกโมโหขับชนไปเลยคุณผู้ชมท่ามกลางสายตาของชาวจีนน่ะที่เขาอยู่ตรงเนี้ยก็ตกใจกันแล้วก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันทีนะคะเมื่อคนขับรถบรรทุกเกิดอาการหัวร้อนแล้วก็พุ่งชนรถยนต์สีแดงอย่างจังแบบนี้หวังว่าจะทับแล้วก็จะเอาถึงขั้นชีวิตเลย
อื้อฮือ
หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจตามมาจับกุมคนขับรถบรรทุกทันทีพร้อมชี้บอกว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นคดีทะเลาะวิวาทซึ่งหลังจากนี้คนขับรถบรรทุกเนี่ยค่ะโอ้โหน่ากลัวมากภาพนี้
อืม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
คนขับรถบรรทุกจะต้องชดใช้ค่าเสียหายให้รถทั้งสามคันนะคะแล้วก็จะต้องถูกจำคุกด้วย
อ้อ โอ้โฮแล้วคนขับรถเก๋งสีแดงนี่พยายามปีนออกมาจังหวะที่ชนไปอีกทีดีนะไม่โดนหนีบ
ค่ะ อืม
ระหว่างรถสองคันน่ะไม่งั้นตายได้นะ
คือเขาคงคาดการอารมณ์ของคนที่ขับรถบรรทุกอะค่ะคือสภาพเนี้ยไม่น่าจะปล่อยให้รอดแล้วเพราะโมโหสุดขีดขับชนเต็มแรงค่ะแล้วก็พยายามจะโอ้โหออกมาแบบนี้แล้วก็ยังยังชนต่อคุณผู้ชม
อืม เนี่ย จังหวะเนี้ยอุ๊ย
ชนไปสามคันรวดอะค่ะที่สุดอย่างที่บอกไปเลยเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนหัวร้อนเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาแถมติดคุกด้วยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จีนค่ะ
อืม อืม แหมแต่คันแดงนี่ก็จอดรถน่าเกลียดไปนิดหนึ่งนะ
เหลือเกิน
เออ
ค่ะ